สวัสดีค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ใช้ต้นทุนในการเพาะเลี้ยงที่ต่ำนั่นคือกุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยเป็นสัตว์น้ำจืดขนาดเล็ก ที่สามารถนำมาบริโภคและเป็นอาหารเลี้ยงปลาสวยงามได้ กุ้งฝอยเป็นสัตว์เศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อีกทั้งตัวกุ้งฝอยนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีทั้งโปรตีนและแคลเซียมค่ะ ปัจจุบันเราพบว่ากุ้งฝอยนั้นมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการจับแบบล้างผลาญ การเสื่อมโทรมของธรรมชาติ หรือการปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เราจึงลงพื้นที่สำรวจตลาด เราพบว่ากุ้งฝอยนั้นมีความต้องการต่อตลาดเป็นอย่างมาก อีกทั้งเกษตรกรจึงนิยมเพาะเลี้ยงกุ้งฝอยเป็นจำนวนมาก กุ้งฝอยสามารถทำราคาได้กิโลกรัมละ 300-400 บาทค่ะ
ค่ะและในสำหรับการเลี้ยงกุ้งนั้นนะคะ น้ำมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าหากเกษตรกรดูแลระบบน้ำไม่ดี ก็จะทำให้น้ำเกิดการเน่าเสีย กุ้งเจริญเติบโตได้ช้า และกุ้งอาจจะตายได้ค่ะ ดังนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของกุ้ง เราจึงต้องใช้น้ำที่มีคุณภาพดี และเหมาะสมในการเพาะเลี้ยงกุ้งค่ะ เนื่องจากเวลาเราตรวจเช็คสภาพน้ำ น้ำที่เราใช้เลี้ยงกุ้งนั้นมีความขุ่น และอุณหภูมิ สภาพอากาศตลอดทั้งปีที่เราเลี้ยงนั้นมีหลายฤดูทำให้เราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิต่างๆ ได้ เราจึงได้คิดค้นระบบควบคุมอุณหภูมิ ออกซิเจน และค่า pH ในน้ำเพื่อให้น้ำมีความเหมาะสมในการเพาะเลี้ยงกุ้งมากที่สุดค่ะ
การเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำค่ะ โดยคุณภาพน้ำนะคะ เป็นหัวข้อสำคัญในการทำการเกษตร เราจะทำการตรวจหาค่า pH ในน้ำ ค่าออกซิเจนในน้ำ และอุณหภูมิในน้ำ เพื่อดูว่าค่าต่างๆ อยู่ในระดับไหนถึงจะเลี้ยงกุ้งฝอยได้ดี และไม่ทำให้กุ้งฝอยตายในขณะที่เลี้ยงได้ โดยเราจะทำการสร้างระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพน้ำในการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อซีเมนต์ ปกติแล้วค่า pH ที่เหมาะสมกับการเลี้ยงกุ้งฝอยมีค่าประมาณ 7.5 ถึง 8.5 ส่วนค่าออกซิเจนที่ดีควรมีค่าประมาณ 8-9 มิลลิกรัมต่อลิตร และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการเลี้ยงกุ้งฝอยคืออุณหภูมิค่ะ ในแต่ละวันค่าอุณหภูมิควรอยู่ที่ประมาณ 25-30 องศา หากค่า pH ต่ำกว่า 7.5 ถึง 8.5 จะทำให้น้ำมีความเป็นพิษมากขึ้น ส่วนค่าออกซิเจนหากต่ำกว่า 8-9 มิลลิกรัมต่อลิตร จะทำให้น้ำเสียและกุ้งสามารถตายได้ และอุณหภูมิหากต่ำกว่า 25-30 องศา กุ้งจะไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่า กินน้อย โตช้า หรือถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 18 องศา กุ้งจะไม่กินอาหาร ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิต่ำควรลดปริมาณอาหารที่ให้หรืองดมื้อเช้าไปเลยค่ะ ในส่วนของการใช้งานระบบนะคะ เราจะทำการสร้างตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อแจ้งเตือนกับเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง เพื่อให้ทราบว่าค่าในแต่ละค่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยเราจะทำการเชื่อมตัวระบบนะคะกับแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อให้เกษตรกรสามารถดูค่าในแต่ละวันได้ โดยดูผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ
ระบบนี้จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบาย และการตรวจเช็คคุณภาพของน้ำ และถ้าหากสามารถควบคุมคุณภาพของน้ำได้ ก็จะช่วยให้เกษตรกรสามารถเพาะเลี้ยงกุ้งฝอยได้มากขึ้น และช่วยทุ่นแรง ลดระยะเวลา ในการตรวจเช็คคุณภาพของน้ำแต่ละครั้งด้วยค่ะ